ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้อง เอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้ออ่าแนวทางปู่ฤาษีครับผมหลุดปากมาแล้วพี่น้องเนาะปู่ได้มาสามตัววันนั้นครับเนาะยังไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ หลุดมาแล้วสามตัวเม็ดเดียว เป็นตัวไหนไปติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางวันที่ สิบหก อ่าที่จะถึงนี้นำกันครับผม
เออห้าห้าหูเนาะเรา
อืม
ประท้วงเรื่องหู
หูหาหูหก
อ่าหูห้าหูหกเลยเอาห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดจับก็เจ็ดห้าหกคิดเขียนไว้สองรอบ
อ่า เออ เออ เออ
ขีดออก
อืม
อืม
เป็นไปบ่ได้หรอก
อืม
<laughs> โอ้นี่ก็เงินวาสนาน้อย
ครับผม
อืม
อ่าครับผมนี่
แล้วก็ อย่างนี้นะ
หืม
มันมันนี่ก็เรื่องอันนี้ก็น่าคิดเนาะ
นั่นแหละ
แผงลอตเตอรี่มานี่เนี่ยสอง
มานี่บ่มาบางจอกหลอก
มามาวันนี้เนี่ย
อ่ะ
โอ้เพิ่งมา
อืม มา
เอาวันที่หนึ่งมาส่งบ่
มาเนี่ยนะอ่าลูกหลานเอามาส่ง
หืม
เอามา
พ่อได้หยิบไหมล่ะ
เฮ้ยหยิบอยู่แต่มัน
ฮะ
มันบัดตามเป้าหมายขนาด
เอา
เลขตั้งสองแผงยังยังบ่มีในตัวที่เขียนเนาะ
เอา
โอ้
โอ้เขามาสองแผง
มาสองแผงก็ไม่มีตัวเอาเลย
เออมาสองคน บ่
โอ้
โอ้อันนี้ก็แปลก
แสดงว่า
เดี๋ยวจะให้มหาเฮงไปจับไว้สักสองชุด
อืม
แสดงว่าหายากอยู่ถ้างั้นนะ
ฮะ
อืม
<laughs> เลขง่ายๆ
เนาะ โอ
แต่มันได้อยู่ได้แผงละสามใบมันบอกครบ
้ หืม
โอ้มันไม่ได้มันไม่ครบ
อืม
มันไม่ครบ
มันโอ้ยังขาดอยู่
เอาพี่น้องเนาะเอามาติดตาม
อืม
อ่า ปู่ฤาษีวางจอกหลอกครับผมเนาะวันนี้
ฟังเด้อฟังเด้อ อ่า ฟังฟัง
อ่า
คือคือมีแม่ฮัก
ครับ
โทรมาดังด่วนเลย
หืม
โอ้ยโทรเที่ยวก่อนก็ได้เว่าหยอกกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ลงเอาไว้อืม
โอ้
โทรมาถึกบ่ปู
เอ้าจะว่าถูกอยู่บ่ของเราว่าเราปังปังทุกรอบ
โอ้ โอ้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่น
อืม
เพิ่นโทรมาสายตรงมา
ไว้ เอฟ ซี ก็แม่นแม่ฮักก็แม่น
โอ้เคยอยู่เคยเห็นน้ำกัน
เออ เอ อแม่ฮักก็เป็นไปได้
ครับผม
อืม
โอ้เพิ่นโทรมาบอกแนวทางว่าปัว
ไว้อันนี้สมมุติเนาะสมมุติ
ฮะ
ที่สมมุติพร้อมบ่ปู
สมมติยัง
บ่เออสมมุติ
หืม
นี่นะแต่ก็เอาไปตามเราว่านี่แหละ
โอ้เพิ่นเพิ่นบอกมา
ไว้บอกเป็นตัวเลยเนาะ
บอกเป็นโต
แต่บอกเอาไว้ก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะจมถ้าเป็นเด็กก็จะตีตูดตุ้นแล้วเราอะ
อืม อันนี้เลขแม่ฮัก
อืมแม่ฮัก
เพิ่น
ส่งมา
เสนอ ส่งมาให้
อ่า จากปากใต้นู่นนั้นเนี่ย
หือโอ้สามตัว
อืม เอออย่างนี้บ่บ่รู้จักเราเลยแนะนำ
เออ
ลูกต้องซื้ออย่างนี้ด้วยนะว่างั้น เดี๋ยวนี้เราก็รอฟังเลขปูอยู่ว่างั้น
โอ้มันกับ
อืม
อืม
ตาพังเลขปูคือกัน
แต่ว่าตัวนี้มันมันมันมีกรณีตัวนี้นี่นี่
กรณีพิเศษ
ฮะตัวจุดเนี่ย
อืมอืมตัวจุดเนี่ยมันกรณีพิเศษอยู่
หือ
แต่ว่าจะจะถามมหาเฮงกันเนี่ย
เอา เอางวดไหนนี่กรณีพิเศษ
งวดได้แล้วพ่อ ก็
งวดนี้เนี่ย
<laughs> เอามา
ใช่งวดงวดประจำวันที่สิบหกนี่ไหม
อ่าสิบหกนี่แน่
สิบหกนะพี่น้อง
เพราะ
แต่ที่ที่นี้แล้วว่าหกหนึ่งแปด
เด้อ อืม
ให้ซื้อ หน้าหลังอย่างเงี้ยนะ
โอ้สามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่าแต่เราว่ามันบอกเคยผิด
อ่า
บอกเคยผิดเลยล่ะไป ในชีวิตของเราเนี่ย
โอ้
ห้าหนึ่งเจ็ดจะซื้อแบบแบบแบบนี้นะอยู่นี่สามตัวอยู่หน้านี่สาม
อ่า
ซื้อแล้วมันได้อย่างละใบเนี่ยเลขมาสองแผงมันบ่มีที่
อื
อ๋
มัน
ม
อ
อ่าเข้าใจบ่
ไปหาซื้อหน้าซื้อหลังสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่าอ่า
โอ้แต่ว่าตัวตีไม่มี
มันมันมันหมุนกี่ครั้งนะอยู่ข้างหลังแล้วอ่ะ
อย่างละสอง
เอออย่างละสองนะ
อืมครับผม
หน้าหน้าสองหลังสองถ้าสามตัว
อืม
ท่านบอกว่ามันเรียงแบบนี้ด้วยเหรอพ่อ
แบบนี้ห้ามซื้อกลับไปอย่างอื่น
โอ
โอ้ไม่ให้ซื้อกลับด้วย
้แต่ว่าต้องเรียงกันแบบนี้ถ้าเจอหน้าเจอหลัง
บ่ต้องต้อง ต้องมาอย่างนี้นะมาเองไปจับใบอย่างละใบละใบละใบก็
อืม
ใบใบหนึ่งใบอย่างนี้ก็ต้องเป็นสองเนาะ สองแล้วคู่หน้าคู่หลังแต่ห้าม
ครับ
อืม
สับเลข
อ่า
ให้อยู่ไปตามระเบียบ
ให้อยู่ตำแหน่งนี้เลย
ตำแหน่งเนี่ย
โอ
โอ้
้
เอาให้แผงเขาก็ปวดหัวเลขได้สามคู่มันทำไมบ่มีเออ
<laughs> โอ
อืม
อืม้ได้อยู่ได้ได้อย่างละใบละใบ
ไม่
อื
อื
ม
ม
เหลือ เหลือสองคู่นี้บ่ได้อันนี้ได้อยู่หน้าหลัง
อืม
อืม
เนี่ย มาตั้งสองแผงแล้วเนี่ย
อืม
อ่า
อืม
อืม
ตั้งไว้
แล้วว่าเลขแบบนี้หมายความว่าผู้ทำมาแบบนี้ต้องต้องเก่งเก่งที่สุด
อ่า
ไอ้ผู้ขาย
โอ้อันนี้
เออเก่ง
อันนี้ถ้าถ้าทำ เข้านะนะ
อ่า
ได้เยอะกว่าเลขท้ายสองตัวด้วย
เอาแม่ก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
คือคือเป็น
อ่า
อ่า
แนวทางอ่ะสามตัวหน้าหรือว่า
อ่าอ่า
อ่า
สามตัวหลังเนาะ
อ่าอ่า
ครับผม
พ่อเนาะ
อ่า
โอ้นะสามตัว
อ่า
แต่ว่า ถ้าขึ้นฮอดเรานี่ก็ไปลำบากแน่ได้นั่งเครื่องบินนู่นน่ะไป
โอ้
โอ้
เพิ่นอยู่ไกล
เออ
ขึ้นเครื่องเลย
ขึ้นเครื่องเด้อยู่ปักใต้นู่นเนาะ
โอ้เพิ่น
อันนี้ของแท้เลย
ค่ะ
แต่มหาเฮงก็บ่ถามปู่เนาะว่าทำไมจุดไว้ตัวนี้
ฮะ
อืมพูดไปยังไงปู
ฮะ
เออนี่
โอ้จุดตัวนี้จุดตัวจุดเนี่ย
เออนี่แหละ
โอ
มันเลย้มาตำพอเราบอกมาพบแม่มันทำไมมาตำกันเถอะ
โอ
กับวันที่พูดค้างไว้ว่าเรื่องไปส่งน้ำปู่กูเกี้ยวมา
้
นี่มันเกิดตัวนี้นี่นี่
โอ
อืม้
ที่ว่าสามตัว
อืม เออ ทำไมเหมือนกันแท้
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
นี่ทำไมจุดไว้
โอ
ชุดไปเฮ็ดยังไงพี่น้องเอ้ย
เออจุดนี่มีความหมาย
้
อ่า
อืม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 
แล้วก็บอกได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งจ้วย
ตัวตรงตรงเลย
เออเหมือนกันอย่างนี้เนี่ย
อืม
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ห้าหกหนึ่งมาจากบ้านกูกูแก้วหลวงปู่นี่ก็ห้าหกหนึ่งอย่าลืม
อืม ครับ โอ
แต่เพียง้ว่าเราบอกบอกว่าหมุนกี่ครั้ง
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
หนึ่งหกมันก็อยู่ในนี้ไง
เอา
เออนี่
หนึ่งหก มีห้ามีอะไรของ
เอา
นั่น
ปู่นะ
ก็มีตัวเดียวกันเลยตัวนี้
อืม
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนจะรวมกันยังไง
อ่าเราไม่รู้
อืมอืม นี่ อืม
โอ
อืม้นี่ อ้าว ทำไมมาเป็นอย่างนี้เนาะกลางคืนมา
โอ้เอะใจเลย
โอ้ยตามเพิกเนาะ
อืม โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย เอาพิจารณาด่วนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อันอันนี้ของแท้
ครับ
ถ้าสายทำสายบุญเรา เราคงบอกแพงหรอกถ้าแพงเราบอกกล้าโทรมาบอกลูกหลานหรอก
อ่า
อืม
โอ้ ที่เนี่ยเพิ่นหมดปีเลยถือ
โอ้ตลอด
โอ
ส้ลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยพี่น้องวัน
เนี่ย
อ่า
ที่สิบหกพฤษภาคมนะคะแนวทาง
ครับผม
สามตัวหน้าว่าจะอยู่หน้าหรือหลัง
อ่า อ่า
พิจารณาดู
แล้วก็ตรงตัวด้วย
ต้องตรงตัว
ต้องตรงด้วย
อ่ะขยับจะตาม
ต้องตรงห้ามกลับ
อ่า ห้ามกลับ
ห้ามสลับ
อื
เพราะว่าสามตัวท้ายสามตัวหน้าของรัฐบาลไทย
ม อืม อ่าอ่า
อ่า
รัฐบาลไทย
น้องพี่น้องรางวัลสามตัวท้ายมีสองรางวัล
เออเพิ่นหมุนสองเทือ
อ่า
หมุนหน้าสาม
เราสอนแล้วเพราะว่าบ่เคยรู้จักเนาะ
ค่ะ
อ
เอื อ
ม อ่าส่วนมากก็จะ ถูก
อันนี้ผู้ผู้เล่นแล้วเอามากางให้ดูอันคนที่ขายเลข
ถูกยาก อ่า
โอ้คนทำเลขได้แบบนี้มานี่บริษัทนี่
อืม
อื
บ่แม่นธรรมดาว่ากัน
ม
อืม
ไม่ธรรมดาสิ
ตามเราเขาว่า
คนขายลอตเตอรี่ก็ได้งงเลย
เออคนขายลอตเตอรี่ก็งงกันโอ้
อืม
สิไปหาจังไหนสามตัวเลย
บ่ได้นะนี่ยังไงวะเออ
อื
เขาก็โจทย์ไปเหมือนกัน
ม
ก็จะหาเหมือนกัน
โอ
อืม
้
เออ ของเขาก็บ่มีบัตร
ครับผม
อืม
อืม
แล้วเราบ่ให้เปลี่ยนตำแหน่งนะถ้าว่ามันออกมาเป็นหกห้าหนึ่ง
เออ
ก็ไม่ได้
อ่า
อืม
คือคือคือจะหยิบยังไงก็ได้หกหนึ่งแปดสามตัวท้ายอะไรก็แล้วแต่พิจารณาดูหรือว่าจะเป็นข้างหน้าสามตัวแล้วก็ข้าง
อ่า
อ่า
หลังก็คือ
อ่า
หกหนึ่งแปด
อืม
แบบนี้เนาะปูเนาะ
อืมอืมอืมถูกต้อง
โอ้ เอาผู้ใด
อืม
อันนี้ก็ซักรายละเอียดกันหลายชั่วโมงเติบเราผู้บ่รู้จักเนาะ
ว่ากว่าจะ เออกว่าจะเข้าใจเต้
อ่า แต่ว่ามันโดนใจตรงจุดนี่แหละ
โอ
ถ้าเป็นยัง้ไงปูบัดจุด
จุดหมายความว่ามันตรงกับหลวงปู่กูแก้ว ที่หลังจากทำบุญมา
โอ
มันมาได้นิมิตตัวนี้น่ะ
้
อืม
เอาปูข้างไว้มือนั่นพี่น้อง
อ่า
ว่าไป รดน้ำปูมา ก็
อ่า
ย่ำขึ้นกับมาฝันเลย
อืม
ว่าเพิ่นนำมาให้
อืม
บอก นี่ว่าสัตว์เฮ้ยเฮ้ยจะไดเพิ่นนำ
บ่ได้นิมิตเลยนั่งเว้ากันเลย
โอ้นั่งคุยกันเลย
เหมือนกับที่ว่างัดหัวเข่ากันขึ้นมารอบนั้นน่ะ
โอ
โอ้ขึ้น้มานั่งบนก็บ่ยอมนั่ง
อืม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 
องค์ปู่ก็ว่านั่งข้างล่างนี่นะนั่งข้างล่างนี่นะ
โอ้คือ สัมผัสเลย
เอออันนี้มาก็เหมือนเดิมมันนะ
อ่ะ
อืม
ทีแรกว่าจะบ่เปิดเผยวันนี้ เอ่อญาติ
อืม
ฮะ
บ้าลุงหาเนาะ
อ่า
บอกว่าอย่าพ่อเปิดเปิดเขาก็บ่มาแล้ว
อ่า อ่า
ก็ได้เลยเราบ่อยู่เลยเปิดเลย
อ่า
เอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง
นี่แหละมันทำไมมามาอันเดียวกันตรงคักตรงแน่ป่ะนี่เอ้า
อืม อืม อื
อืม
ม อ่า
ก็ห้าหกก็เป็นเลขล่างงวดก่อนเนาะ
โอ้ที่พูดไว้ปู่ว่าอยู่ในนั้น
เออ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 อืมอยู่ในนั้นแหละ
แต่ว่าหนึ่งกับหกมันกับมีแต่ตองหวดแล้ว
อ่า
อืม
ห้าศูนย์น่ะเป็นเลขทูบเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าห้าศูนย์นะที่ต่องวด
อืม
ตองหวด
ห้าศูนย์นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเนี่ยนี่เนาะ
อื
อืม
ม
ว่ามันมีสามตัวแต่ว่าตัวเทิงแอดอ่านบ่ออก
อืม
อืม
อ่านบอกเคยบอกเอาเลย
ก็เลยไม่เขียนก็ บ่เอาเลย
<laughs>
ตัดทิ้ง
อืม
ตัวอ่านไม่ออกคือไม่ถูก
น่าเพราะว่าคุ้มเครือคุ้มเครือ
คุ้มเครือ
อืม
แต่หนึ่งรอบนี้หนึ่ง หนึ่งในหัวใจเลยเนาะ
โอ้หนึ่งในดวงใจ
อ่าหนึ่งหนึ่งในดวงใจเลย
โอ้
แล้วก็มาตรงของของแม่ฮักพร้อมนะ
ครับผม
อืม เพิ่นเอามาเมื่อใดแล้วนี่ปู่
เอามาหลังจาก
เมื่อวาน
ฝันแล้วบอกแม่
อื ม
เอา
โทรมาบอกอย่างดีเนาะ
โอ้ก็เลยมาต่ำตึกเลยต่ำตึงเลยเลขตัวนี้
เลยว่าแบ่งปัน เอฟ ซี แฟนช่อง
แทงใจเจ้าของแป๊บเลย ห้าหกหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
อืม
อืม
นะ สามนี่พอแล้วงั้น
อ
บางคืรั้งถ้าได้สองชุดเราก็ว่าถูกหมดเลย
ม ครับ
เออ
อืม
ถูกยังไงถูกหมด
อืม
ถูกถูกทั้งส
มีรอบหนึ่งว่าถูกหมด
ถูกทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังหรือเปล่า
อืม
เออประมาณนั้นนะ
โอ
อืม
้
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่ต้องเรียกกันเด้อพี่น้องเด้อ
บางครั้งแต่ว่าต้องถูกแค่นี้แหละ
อืม
ต้องถูกด้วย
ต้องถูกอย่างเดียว
โอ้พี่น้อง
เอ่อคำว่าต้องถูก เอาไว้พอเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม เอาครับผมเนาะสรุปให้พี่น้องเด้อ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมเนาะอย่าลืมตัวที่ปู่อ่าหลุดปากมาเนาะตรงกันก็เลยห้าหกหนึ่งห้าเก้าหนึ่งสวัสดีครับ